สวัสดีค่ะ แอบมองแคคตัสค่ะ วันนี้นะคะบีจะนำเสนอวิธีการล้างเมล็ดแคคตัสนะคะ เมล็ดที่จะล้างในวันนี้ก็คือเจ้า Gymnocalycium นะคะ ตัวนี้เป็น Black Pearl Cristata นะคะสำหรับเมล็ดตัวนี้นะคะบีผสมไว้นานแล้วนะคะ ประมาณเกือบเดือนนะคะ ก็เขาก็สุกแล้วเนาะ สุกคือยังไงนะคะ สุกก็คือเขามีรอยแตกค่ะ สังเกตได้นะคะที่เขาแตกแยกออกมานะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นสองฝักนะคะที่สุกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเก็บกันเลยค่ะ วิธีเก็บนะคะก็ง่ายๆเลย ก็แค่เพื่อนๆนะคะ ลองจับเจ้าเมล็ดนะคะ แล้วก็บิดหมุนไป แบบนี้เลยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ หลุดออกมาแล้ว ง่ายๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ดูแท็กนะคะว่าเขาเป็นลูกของใคร ใครเป็นพ่อนะคะ แล้วก็นำเจ้าเมล็ดตัวนี้นะคะ ใส่กระชอนไว้ค่ะ กระชอนที่ใช้ล้างนะคะ เป็นกระชอนตาถี่นะคะ แบบในรูปนี้นะ แบบในคลิปนี้เลยนะคะ ก็หาละหาซื้อได้ตามร้าน ยี่สิบบาทนะคะ ทุกอย่าง ยี่สิบบาทก็มีขายเนาะ ก็ใส่ไว้นะคะ ใส่แยกไว้นะคะ เพราะว่าเราใช้พ่อผสมคนละตัวกันนะคะ ส่วนอีกฝักหนึ่งนะคะ ก็ทำวิธีเดียวกันเลยค่ะ ค่อยๆบิดออกนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ หลุดออกมาแล้วเนาะ ก็สังเกตดูนะคะว่าเมล็ดข้างในนะคะ เขาแตกออกมาแล้ว ส่วนอีกสองฝักที่เหลือก็ยังไม่สุกก็เก็บไว้ก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ดูว่าพ่อเป็นใครนะคะ เราเอาอะไรใส่เข้าไปไว้ นี่ค่ะ เมล็ดข้างในนะคะ ก็สำหรับฝักนี้นะคะ ก็เยอะพอสมควรเลยค่ะ เมล็ด ถ้าล้างออกมานะคะ ก็ใส่แยกกระชอนไว้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เอาพ่อแม่ตัวเดียวผสมกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีขั้นตอนการล้างกันนะคะ ว่าเราจะล้างแบบไหนนะคะค่ะ แล้วก็มาถึงวิธีขั้นตอนการล้างนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็เปิดน้ำนะคะ เปิดน้ำให้เป็นน้ำไหลผ่านนะคะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าเปิดน้ำแรงแล้วเดี๋ยวเมล็ดเขาจะกระจายนะคะ เวลาเราล้างเราก็เปิดแค่พอให้ไหลผ่านประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เพื่อนๆก็นำเจ้าเมล็ดค่ะ แบบนี้นะคะ ก็ ล้างใส่กระชอนนะคะ วิธีการล้างนะคะ ก็เพื่อนๆก็ค่อยๆบีบเจ้าเมล็ดออกมาค่ะ บีบเมล็ดออกมาจากฝักนะคะ แล้วก็ค่อยๆเอานิ้วนะคะ เกลี่ยๆเขาออกมาให้ทั่วเลยนะคะ แบบนี้นะคะก็คือค่อยๆบีบเขาลงไป แล้วก็ ค่อยๆเอา นิ้วนะคะ เกลี่ยเมล็ดที่อยู่ภายในฝักออกมานะคะ ดูให้ทั่วนะคะ บางทีเขา อาจจะแอบซ่อนอยู่ตาม ขอบฝักนะคะ หรือว่าตรง ก้นของฝักนะคะ นี่ค่ะ เอาออกมาแบบนี้เลย จะสังเกตว่าภายในเมล็ดนะคะ ก็จะมีเมล็ดเยอะแยะเลย แล้วก็มีเนื้อเยื่อ แล้วก็มีเป็นเมือกๆลื่นๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆเคยทานแก้วมังกรนะคะ ก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนะคะ เหมือนแก้วมังกรเลย นี่ค่ะ พอเราล้างออกหมดแล้วนะคะ ก็จะเหลือแค่เปลือกค่ะ ส่วนนี้เราก็ทิ้งไปนะคะ เราไม่สามารถใช้อะไรมาได้แล้วเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาล้างเมล็ดกันต่อเลยค่ะ นี่นะคะ วิธีการล้างนะคะ ไม่ยากนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ เปิดน้ำไหลผ่าน แล้วก็ นำนิ้วของเราเนี่ยแหละค่ะ นิ้วมือของเราค่อยๆเกลี่ยเกลี่ย ค่อยๆ ถูๆเมล็ดนะคะ ถูเบาๆนะคะ ถูเบาๆให้ ให้ทั่วนะคะ เพื่อที่ว่าเอา เนื้อของเขาแล้วค่ะ แล้วก็เมือกของเขานะคะ ออกนะคะ ให้เหลือแต่เมล็ดล้วนๆนะคะ ก็ถูไปเรื่อยๆนะคะ ใช้นิ้วเราถูไปแล้วก็ คอยดูนะคะว่าเนื้อเขาหมดหรือยัง แบบนี้นะคะ ก็จะสังเกตได้ว่านะคะ เนื้อเขา หมด ไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือแต่เมล็ดประมาณนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวบีจะทำให้ดูอีก อันนึงนะคะ อีกเมล็ดหนึ่งนะคะ อีกฝักหนึ่งที่เราเก็บมาประมาณนี้เลย ค่ะ ได้ออกมาแล้วนะคะ ก็เหลือประมาณนี้เนาะ จากนั้นก็ เรานำเมล็ดของเรานะคะ ที่เรา ล้างเสร็จแล้วนะคะ นำไปตากนะคะ ตากในที่นี้ก็คือการผึ่งลมไว้นะคะ ผึ่งลมแล้วก็มีแสงแดดนะคะ แต่อย่าเป็นแดดแรงมากนะคะ เดี๋ยวเผื่อเมล็ดเขา เกิดมีปัญหา เกิดฝ่อนะคะ เราก็แค่ผึ่งลมไว้ ความจริงแค่ผึ่งลมทิ้งไว้ใต้ใต้ชั้นวางโรงเรือนก็ได้นะคะ หรือว่าวางในวางบน ชั้นวางแคคตัสที่มีสแลนพรางแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะคะ อย่างอันนี้นะคะ เดี๋ยวบีจะไปวางไว้บนชั้นวางแคคตัสนะคะ ที่อยู่กับเพื่อนๆของเขา พรางแสงด้วยสแลน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไว้นะคะ ก็ทิ้งไว้แบบนี้เลย ก็รอจนเขาแห้งนะคะ สักสามแดดนะคะ สองถึงสาม วันนะคะ เขาก็จะแห้ง หลังจากที่แห้งแล้วนะคะ เราก็สามารถนำเขาไปเพาะได้เลย หรือว่าเพื่อนๆจะพักเมล็ดทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะคะ โดยการพักเมล็ดนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะเก็บไว้ใส่กระปุกก็ได้นะคะ ใส่กระปุกหรือว่าใส่ซองซิปล็อกก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีกระปุกเนาะก็ใส่กระปุกแบบในคลิปนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นกระปุกที่บีเก็บไว้ เพื่อนๆก็แค่เขียนชื่อว่าพ่อแม่เป็นเป็นตัวไหนนะคะ แล้วก็แยกไว้นะคะ ถ้าหากว่าเป็นยิมโนมิกก็ใส่รวมไปแบบนี้ได้เลยเนาะ อันนี้นะคะก็เป็นยิมโนแล้วก็เป็นน้องขนแมวนะคะที่ที่เอามาให้ดูนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ ถามว่าเก็บไว้ที่ไหนนะคะ ก็คือของบีบีจะเก็บไว้ที่ช่องแช่ผักในตู้เย็นนะคะ เป็นช่องแช่ผักนะคะ ชั้นล่างสุดเลยเนาะ แล้วก็เก็บได้นานไหมอืม นานอยู่นะคะ คือบีบีเคยเก็บไว้มากที่สุดประมาณหนึ่งปี แล้วเอามาเพาะมันก็มันก็ยังงอกอยู่นะคะ แต่ว่าทางที่ดีก็ถ้าหากสักประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็ถ้ามีเวลาก็นำไปเพาะได้เลยนะคะ ค่ะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการล้างเมล็ดแคคตัสนะคะ หากเพื่อนๆคนใดมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ที่ช่องแสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวบีจะมาตอบกลับให้เนาะ แล้วก็ฝากเพจแอบมองแคคตัสไว้ด้วยนะคะ มีเมล็ดพันธุ์และแคคตัสสวยๆจำหน่ายนะคะ หากเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปติดตามได้ที่เพจนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ